สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ เป็นวัดที่สองนะคะ วัดดอนสวรรค์ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตา
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคพันเต
ยะเทพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชนะตุ
ปฏิชนะตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เอตัง
เอตัง
ปฏิปะยุคัง
ปฏิปะยุคัง
สะปริวารัง
สะปริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปุชนะถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อุโปสถากาเล
อุโปสถากาเล
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อายัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปุชนะถายะ
ปฏิปะยุคัสสะ
อาทิปะยุทัสสะ
พุทธนัสสะ
พุทธนัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
เทวะ
เทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยะชนะนัง
ปิยะชนะนัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สัมมัตตุ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญจงรับทราบ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญจงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนเล่มนี้
เทียนเล่มนี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณอุโบสถนี้
ไว้ณอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนเล่มนี้
แห่งการถวายเทียนเล่มนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และปิยชนทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลายด้วย
บิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ยกหลายคน จะพา
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ FC สาธุสาธุนะคะ เป็นวัดที่สองนะคะ วัดดอนสวรรค์
เป็นรายวัดเลย ไปวันละสอง ถ้าหลายอย่าง อุปตุปฏิอยู่ในวัดนี่ อาจจะรับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลังอยัญจะโข ทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาติทารัตตังหิตายะสะทานาโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะยังวิรัติโตเปตานามุชาจักตาอุลาลาบารัญจะภิกขุนะมโนปปินทังตุมเหหิปุญญังป ทุกทางระงับสะพันติ
สาธุ สาธุ สาธุ
ว่าเดียว
สำนักสงฆ์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าสำนักสงฆ์นะ ซึ่งเป็นวัดที่3ก็คือสำนักสงฆ์จำปาดงนะคะ
ที่3นะคะทุกคนเป็นสำนักสงฆ์นะคะบ้านจำปาดง วัดที่3นะคะ เป็นสำนักสงฆ์นะคะ
นี่เอาใส่รถที่วัดนี้ไหมทางเข้ามา
ผมนึกว่าเป็น เนมแล้ว
เป็นชินกรแบบ วันที่27อ่ะหลวงอาชีพมาเทศเลยนะ ที่ครูบาครับ
รุ่นกลางรุ่นกลาง ประมาณ รุ่นกลาง มันยังใหญ่มาก แต่รุ่น400,000กับจะลดลงมาตามงบประมาณแล้วเราไป
18เล่มครับ18เล่มครับวัดละ2เล่ม
เดี๋ยวถวายเสร็จจะตั้งให้เลยครับซ้ายขวา
สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
นั่นละยัง อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สว
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จับเทียนด้วยทีนี้ ยักเคพันเต
ยัคเค ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
เอตัง
เอตัง
ปะทีปะยุคัง
ปะทีปะยุคัง
สะปริวารัง
สะปริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อุโปสถาคาเล
อุโปสถาคาเล
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
เอตัง
เอตัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ปะทีปะยุคัสสะ
ปะทีปะยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
เจวะ
เจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนัญจะ
ปิยะชนะนัง
ปิยะชนานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญจงรับทราบ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญจงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนเล่มนี้
เทียนเล่มนี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
พระอุโบสถนี้
ไว้ ณ พระอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนเล่มนี้
แห่งการถวายเทียนเล่มนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
ความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
และปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ช่วย มาถวายเทียนเข้าพรรษาวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปในหน้าที่การงาน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ สาธุ นี่ก็กำลังแกะเทียนนะคะ เพื่อที่จะตั้งนะคะ ตั้งเทียน
โอ้โห หนักเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถ่ายอีก
ก็เป็นวัดที่ 3 เป็นสำนักสงฆ์จำปา วัดจำปาดงนะ สำนักสงฆ์จำปาดง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปวัดที่ 4 ต่อนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ